สนับสนุนโดย Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก
ร้านแว่นท็อปเจริญ และร้านแว่นบิวตี้ฟูล เลิกบุหรี่โทรควิดไลน์ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ กล้าท้าวัดหน้าดูกระจ่างใสไม่มันวัดได้จริง คุ้มค่า ครีมการ์นิเย่เมนแบบซอง
เฮ้ย เอาเฮ้ย
เครื่องเล่น จี แม็ก Revert Bungee ในสวนสนุกซานโตนินีพาร์ค จังหวัดเพชรบุรี สลิงขาดก่อนดีดตัวขึ้นฟ้า หวิดเกิดอุบัติเหตุ หลายฝ่ายรุดตรวจสอบหลังคลิปสลิงขาดแพร่สะพัดในโลกออนไลน์ เครื่องเล่นแสนหวาดเสียวในสวนสนุก เคยทำให้ผู้เล่นขยาดหลายครั้ง ตัวอย่างเมื่อ หก ปีที่แล้วที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่ง ราย บาดเจ็บ ห้า ราย คือ เครื่องเล่นอินเดียนาร็อกแบบล่องแก่งของสวนสยามทะเลกรุงเทพ ผู้ที่ชื่นชอบความระทึกใจและท้าทาย จะมั่นใจในความปลอดภัยของเครื่องเล่นแต่ละชนิดได้อย่างไร มาตรฐานการผลิตเครื่องเล่นแต่ละชนิดอยู่ที่ไหน สวนสนุกจะกลายเป็นสวนสยองหรือไม่ คม ชัด ลึก
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปนี้เนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นจากข่าวล่าสุดนะคะที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ตอนแรกก่อนเป็นข่าวในกระแสหลักเนี่ยอยู่ในโซเชียลมีเดียก่อนเพราะว่าคนที่ถ่ายคลิปไว้ญาติญาติเขาเนี่ยอยู่บนเครื่องที่เป็นภาพข่าวนะคะแล้วก็เจ้าตัวก็นำมาแชร์เพราะมองว่าเขาเองก็หวาดเสียวเหมือนกันว่าถ้าเกิดขาดตอนที่ปล่อยขึ้นไปแล้วญาติญาติเขาเนี่ยจะเป็นแบบไหนพอเกิดการแชร์ขึ้นนะคะโซเชียลมีเดียไปเร็วมากจนกระทั่งต้องมีข่าวออกมาในกระแสหลักแล้วก็เป็นการทวงถามกันนะคะเป็นการใช้คำล้อเลียนเสียงนะคะว่าสนุกหรือสยองกันแน่นะคะแต่ว่าเหตุการณ์คราวนี้ที่เราจะพูดคุยกันคงไม่ได้เฉพาะเจาะจงไป ที่จำเลยในข่าวล่าสุดเท่านั้นเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วด้วยแล้วก็ที่ต่างประเทศก็มีมาให้ได้ยินเป็นข่าวหลายๆครั้งอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้เราก็เลยจะพูดคุยกันว่าสวนสนุกนั้นมีมาตรฐานความปลอดภัยแค่ไหนต่างประเทศมีมากกว่าจริงหรือเปล่าในประเทศไทยไม่มีเลยจริงหรือเปล่าคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เราไม่เคยได้นั่งคุยกันเลยนะคะว่าสวนสนุกเป็นมาแบบไหนใครเป็นคนคุมใครเป็นคนตรวจใครเป็นคนอนุญาตใครเป็นคนเอาผิดได้ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะมีแต่ภาพข่าวเท่านั้นแหละค่ะที่ออกมาให้หวาดเสียวกันเป็นระลอกระลอกนะคะวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันภาพบางส่วนจะเป็นภาพที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับข่าวล่าสุดหรือว่าบางภาพเองอาจจะไม่ได้เคยเกิดขึ้นกับเขาแต่ว่าเป็นการนำมารวบรวมเพื่อคุยประเด็นหลักก็คือเรื่องของสวนสนุกโดยไม่ได้จะพาดพิงว่าเกิดเหตุหรือไม่หรือจะเกิดเหตุกับเครื่องเล่นบางประเภทนะคะวันนี้ที่เราพูดคุยกันแน่นอนทางรายการต้องเชิญทาง สวนสนุกเจ้าของพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์ในข่าวขึ้นนะคะแต่ว่าไม่สะดวกมาร่วมรายการแล้วก็ขอโฟนอินก็ไม่สะดวกโฟนอินเหมือนกันเพียงแต่ว่าให้เอกสารที่นักข่าวคงได้กันหมดนะคะเป็นการแถลงข่าวของทางซานโตรินีโดยรวมแล้วเขาก็จะบอกว่าในแง่ของมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยนั้นเนี่ยนะคะทางบริษัทเองก็มีการตรวจสอบเครื่องเล่นทุกชิ้นเป็นประจำทุกวันก่อนเปิดให้บริการนะคะแล้วก็มีการตรวจสอบประจำปีอย่างครบถ้วนนะคะและมีการตรวจสอบประจำปีครั้งล่าสุดเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันนี้คือ เรียนพยายามขมวดแบบกระชับกระชับนะคะแล้วก็บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็ไม่พบว่ามีสิ่งผิดปกติใดๆกับพื้นผิวยางและสภาพยางยังคงอยู่ในสภาพปกติพร้อมสำหรับการใช้งานนะคะแล้วก็ถ้าดูจากการให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารพื้นที่ก่อนที่จะมาถึงฉบับล่าสุดวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็มีการให้ข้อมูลผ่านข่าวแล้วบอกว่าจริงๆแล้วนะตอนที่เกิดเหตุการณ์นะอีกวันหนึ่งถ้าถ้าผ่านวันที่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์นั้นได้เนี่ยนะคะอีกวันหนึ่งจะเป็นวันที่ครบรอบการตรวจสอบสภาพการใช้งานพอดีแต่เอาละโดยรวมแล้วไม่ว่าจะเป็นสวนสนุกที่ไหนก็แล้วแต่คงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับกับที่ที่เขาเปิดให้บริการแน่นอนนะคะเพราะว่ามันทำให้ชื่อเสียงแล้วก็การทำธุรกิจต่อไปมันลำบากเราก็เลยจะคุยกันเรื่องนี้ว่าถ้าจะไม่ให้เกิดเป็นไปได้ไหมแต่อุบัติเหตุนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรมันต้องเกิดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าจะให้มันน้อยที่สุด มีมาตรฐานในการตรวจสอบที่สุดมีมาตรฐานในการอนุมัติอนุญาตให้เกิดสวนสนุกมากที่สุดเนี่ยเราทำได้แค่ไหนเอาเข้าจริงค่ะคุณผู้ชมดิฉันหากฎหมายไม่เจอค่ะดิฉันเห็นแต่ในข่าวว่าส่วนใหญ่แล้วเวลามีก็แจ้งตำรวจก่อนแจ้งตำรวจเสร็จแล้วก็มีการประสานงานไปให้กับเจ้าพนักงานที่อยู่ในท้องถิ่นเป็นหลักนะคะอย่างในกรณีนี้เหมือนกันก็จะเป็นปลัดในพื้นที่ที่จะเข้าไปดูแลแล้วก็มีการบอกประสานงานวิศวกรมาตรวจสอบมีการประสานเจ้าหน้าที่โยธา คือดิฉันส่วนตัวเนี่ยความรู้ด้านนี้น้อยนะคะแต่นึกไม่ออกว่าเจ้าหน้าที่โยธาจะมาเกี่ยวข้องอะไรกับแหมการการติดตั้งเฉพาะทางแบบนี้เอ๊ะหรือเขาทำได้ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันคุยกันกับสามท่านเลยค่ะคุณผู้ชมคะว่าของสนุกคงไม่สนุกแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะท่านแรกค่ะคิดอะไรไม่ออกบอกเลขาธีรชัยนะคะถ้าเป็นเลขาเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเจอทุกเรื่องค่ะคุณผู้ชมคะตั้งแต่ไม้ตีพริกยันเรือรบไปเลยนะคะเลขาธีรชัยมูลทองโร่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณจอมขวัญครับดีครับ
ส่วนใหญ่เจอท่านเรื่องไม่ค่อยสนุกนะคะ <laughs> นะคะ
ครับ
อีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์เป็นประธานอนุกรรมการวิศวกรรมความปลอดภัยสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งดิฉันก็อ่านจากข่าวค่ะว่าวิศวกรก็เกี่ยวอะไรด้วยหรือเปล่าเพราะว่าดูจากในสถาบันการศึกษาไม่มีวิศวกรรมศาสตร์สาขาสวนสนุกแน่ๆนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเกี่ยวหรือเปล่ามันเป็นแขนงที่มีการเรียนหรือเปล่านะคะอาจารย์ชาญณรงค์ไวยพจน์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อีกหนึ่งท่านค่ะเคยมาคุยกับเราก่อนหน้านี้ถึงเหตุการณ์บันไดเลื่อนนะคะตอนนั้นก็ไม่น่าเชื่อว่าข่าวบันไดเลื่อนที่เกิดขึ้นที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเราจะคุยกันได้เป็นประเด็นตั้งชั่วโมงกว่าๆในรายการเพราะว่าเราไม่เคยรู้เลยค่ะเรื่องบันไดเลื่อนว่ามันมีศาสตร์และศิลป์ในการจัดการการติดตั้งการตรวจสอบความปลอดภัยมากขนาดนั้นจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่เป็นข่าวขึ้นเหมือนกับครั้งนี้เหมือนกันอาจารย์ก็มาในวาระที่เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะมันตกลงมันต้องมีแบบแผนในการจัดการเรื่องที่มันผ่านตาเราไปผ่านตาเรามาโดยไม่ได้รู้สึกว่ามันมันมันอันตรายนะคะอาจารย์เป็นอุปนายกสมาคมผู้ตรวจสอบและบริหารความปลอดภัยอาคารเนี่ยดูตำแหน่งนี้ก็อาจารย์เกี่ยวกับอาจารย์ด้วยเหรอคะอาคารเลยนะคะอาจารย์วสวัสดิ์กฤษศิริธีรภาคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
งั้นเริ่มจากท่านเลขาก่อน
ครับ
เอ่อเกิดเหตุการณ์นี้ไปสคบเนี่ยเกี่ยวเหรอคะ
อืม อืม จะพูดตรงๆว่าเรื่องนี้สคบนึกแล้ว
ยังไงคะท่าน
นึกแล้วมันน่าจะต้องเกิดขึ้นมาบ้าง
คิดอะไรไม่ออกไปสคบก่อน
นะครับ เรามีรอบระยะเวลาการปฏิบัติงานแต่ละปีอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ เช่นปีใหม่นี่ไปตรวจกระเช้าของขวัญนะ เอ่อ ในช่วง เอ่อ อะไรอ่ะ เข้าพรรษา เอ้ย ปีใหม่ก่อนนะแล้วก็
ปีใหม่เสร็จแล้วตรุษจีนนะคะ
วันวาเลนไทน์นะไปตรวจดอกไม้ว่า
อ๋อวาเลนไทน์ค่ะ ค่ะ
ดอกไม้
ราคาเป็นยังไง พอหลังจากนั้นก็วันมาฆบูชาไปตรวจสังฆทาน
ค่ะ
วงรอบ ตอนนี้เราดูแล้วเนี่ย ในช่วงโรงเรียนปิดเทอมเนี่ยนะครับ มีนาเมษาช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
โรงเรียนปิดเทอมอ่ะเด็กไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาระดับมหาลัยหรือเด็กในระดับมัธยมเนี่ยก็จะไปเที่ยวสวนสนุกกัน
ค่ะ
เราก็โอเค เรานึกแล้วความปลอดภัยมันต้องเกิดขึ้นตามสิทธิผู้บริโภค
อืม
ก็เชิญห้างสรรพสินค้านะครับ ที่มีการจัดสวนสนุก การจัดสวนสนุกเนี่ยมีทั้งระบบอยู่ในห้างสรรพสินค้าก็มี มีทั้งกลางลานก็มีกลางแจ้งก็มี
ค่ะ ค่ะ
ก็เชิญมาเนี่ยยี่สิบกว่าบริษัทด้วยกัน
ค่ะ
ก็มาถามว่าเอ๊ะท่านมีความพร้อมในการที่ให้บริการผู้บริโภคเขาได้ความปลอดภัยเนี่ยอย่างไร
อืม
การตรวจสอบท่านมีการตรวจสอบเครื่องเล่นแต่ละประเภทเนี่ยมีการตรวจสอบวงรอบว่าเป็นยังไงนะครับ มีคำแนะนำไหมนะครับ ในเรื่องของการใช้ เอ่อ เครื่องเล่นแต่ละประเภทนะครับนี่คุยกันแล้วเมื่อ ยี่สิบ มีนาคม พอคุย
ของปีนี้เหรอคะ
อ่าปีนี้นะ
อ๋อก็คือ
ห้าหกนี่แหละนะครับนะฮะพอคุยเสร็จเรียบร้อยก็ฟังแล้วเขามีมาตรการตรวจสอบทั้งรอบระยะเวลาสามเดือนหกเดือนนะครับหรือแต่ละวันก็มีในส่วนของเอ่อการดูแลคำเตือนคำแนะนำก็ติดป้ายไว้ตามเครื่องเล่นต่างๆรวมไปถึงราคาที่มีอยู่นี่เป็นยังไงคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ไม่ค่อยเชื่อใครอะไปตรวจสอบ
ตอนปิดเทอมตอนต้นปีค่ะ ค่ะ
นะผมไปไปลองเองเลยเหมือนกันนะจะบอกให้
ลองขึ้นเหรอคะ
ครับไม่ขึ้น
ค่ะ อ๋อ
ลองลองลองดูว่าเอ๊ะถ้านั่งแล้วเนี่ยนะมีเครื่องป้องกันโอเคไหมนะครับถ้าขยับออกมาเนี่ยเอ่อขยับเองได้ไหมถ้าหากว่าเขาล็อกแล้วนะครับผมก็ใจหายมันกลัวมันจะเอาขึ้นไปข้างบน
ค่ะค่ะ อืมเอ๊ะท่านเลขาตอนที่ท่านเรียกเมื่อประมาณช่วง
นะ มีนายี่สิบมีนา
ฤดูร้อนเนี่ยนะคะ
ครับ
เรียกทุกเจ้าไหมคะ
เรียกทุกเจ้า
เวลาเรียกเนี่ยเรียกคือเป็นคนที่ดูแต่ละแห่งแต่ละแห่งแต่ละแห่งหรือ
ในนามบริษัทจัดการ
ซึ่งบริษัทหนึ่งอาจจะมีหลายแห่งก็ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเรียกในนามบริษัท
ถูกต้องถูกต้อง ครับ
มีสักประมาณกี่เจ้าที่มาหาสคบคะ
วันวันนั้นนะผมคิดว่าทั้งห้างสรรพสินค้านะครับทั้งบริษัทที่ที่ดำเนินการกันเนี่ยก็
อืม ค่ะ
ประมาณสิบกว่าแห่งด้วยกัน
ค่ะซึ่ง
สิบกว่าบริษัท
ซึ่งครอบคลุมทุกแห่งที่มีเครื่องเล่นไหมคะทั่วประเทศไทย
มมั่นใจแต่ว่าในส่วนของต่างจังหวัดที่เกิดเหตุเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนี้นะครับก็ทำให้อาจจะพลั้งเผลอไป
อืม เอ๊ะสคบจริงๆแล้วดูได้ทั่วประเทศถูกไหมคะเวลาเรียกต้องเรียกทั่วประเทศได้ใช่ไหมคะ
ดูประเทศ ครับครับตอนนี้ในนามเนี่ยในสคบส่วนกลางเนี่ยเราก็จะมาเป็นคล้ายๆว่าเป็นนโยบายนำร่องขึ้นมานะครับเราดำเนินการเชิญผู้ประกอบการมาซักซ้อมความเข้าใจไปตรวจนะครับแล้วเราก็จะเวียนจังหวัดให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยได้ไปตรวจตรวจสอบดูด้วย
ค่ะ ท่านเลขาจำได้ไหมคะว่าตอนนั้นซันโตรินีมาไหมคะ
ไม่มา เพราะเราไม่ได้
แต่เรียกใช่ไหมแต่เรียกใช่ไหมคะ
เออ
หรือเราไม่ได้เรียกเขาคะ
ถือไม่ได้เรียกเราอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะปทุมธานีกรุงเทพพวกนี้เขาเชิญมาหมดเลย
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ อืม แล้วทีนี้ถ้าถ้าสมมติเราลองดูนะคะเราดูจากพื้นที่ประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่สวนสนุกตั้งวิธีการตั้งของเขาตั้งอยู่ที่ไหนคะนอกเหนือจากในห้างสรรพสินค้าซึ่งมีทั่วประเทศส่วนใหญ่เขาจะตั้งอยู่ตามไหนคะ
ครับ
ในแต่ละจังหวัดเนี่ยในตัวเมืองปะคะหรือว่าออกนอกตัวเมืองของแต่ละจังหวัดไปคะ
ก็ก็แล้วแต่แล้วแต่สถานที่ที่เขาเขาเขาเห็นว่ามันเป็นจุดที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาได้นะครับอย่างที่ปทุมธานีเนี่ยผมไปตรวจสอบเนี่ยเขาบอกโอ้โหในช่วงปิดเทอมเนี่ยปกติเขารับคนเข้ามาใช้บริการประมาณ เจ็ดพัน แต่บางวันจะเป็นหมื่นคนก็มี
นี่ Dream World ใช่ไหมคะที่พูดถึงค่ะค่ะท่าน
ครับที่เวิร์ใช่ นะแต่ว่าไปดูแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่เขามาบอกกับเราเนี่ยว่าเออเขามีการตรวจสอบในห้วงระยะเวลาแต่ละแต่ละประเภทนะครับสามเดือนหกเดือนรายวันก็มีตรวจเช็คก่อนที่จะใช้ให้บริการเราเห็นแล้วก็โอเคเป็นไปตามที่เขามายืนยันกับเรา
อืม อืมเอ๊ะท่านท่านคะสคบเนี่ยเวลาเรียกเขาเรียกตามอำนาจอะไรของสคบคะ
นะครับ โอ้โห อำนาจในการที่จะป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุ
อืม
นะครับเพราะงั้นเรา
ค่ะเหมือนเหมือนกับการใช้บริการประเภทหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอคะค่ะ
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นหน่วยงานคุ้มครองสิทธิบริโภค
ค่ะ
ไปใช้บริการแล้วต้องปลอดภัย
ค่ะ
นะครับถ้าไม่ปลอดภัยเนี่ยผู้ประกอบการต้องชดเชยความเสียหายให้กับผู้บริโภคเขา
อืมเอ๊ะท่านสคบเนี่ยเวลาเราพูดถึงสวนสนุกนอกเหนือจากในห้างตั้งกลางลานกลางแจ้งแล้วเนี่ยนะคะเวลาเรานึกถึงอีกแบบนึงคืองานวัดหรืออาจจะงานประเภทอื่นๆแล้วก็มีบางประเภทส่วนใหญ่ก็จะมีเช่นม้าหมุนนะคะหรือว่าชิงช้าสวรรค์
ครับ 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 อืม
ประเภทนี้นี่คือถือว่าอยู่ในอำนาจที่สคบเรียกด้วยไหมคะ
เออตรงนั้นน่ะเราเราได้เวียนไปยังจังหวัดทุกจังหวัด
อืม
นะครับว่ามีการชิงช้าสวรรค์นะฮะตามงานวัดต่างๆนะครับตามสวนสนุกต่างๆในต่างจังหวัดเนี่ยก็ให้ท่านผู้การจังหวัดเนี่ยประสานไปยัง
อืม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับให้ไปตรวจสอบการติดตั้งไปตรวจสอบความแข็งแรงไปตรวจสอบในเรื่องของการให้บริการเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืมค่ะท่านคะ
นะครับอันนี้เวียนไปหลายปีแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าในในปีนี้เราเองเราก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับว่าเอเราเตรียมการนะความปลอดภัยสำหรับไปดูไปใช้เครื่องเล่นสวนสนุกกันนะครับ
ค่ะ
เมื่อในส่วนตรงนี้ทางแต่ละจังหวัดก็ก็ก็มีมาตรการที่จะติดตามแล้วแต่ทางท่านผู้ว่าจะเป็นกำหนดนโยบายอีกทีหนึ่ง
กรณีของซันโตรินีที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะคะท่านเอ่อสคบเข้าไปได้ในเอ่อในในมิติไหนกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ้างคะ
ครับ อ่า ในวิธีผมท่านท่านเห็นภาพใช่ไหมฮะท่านประจำจังหวัดเนี่ยนะครับประจำจังหวัดเนี่ยท่านออกไปตรวจสอบด้วยตนเอง
ค่ะ อืม
ประจำจังหวัดจะเป็นอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดนะ
โอ้ค่ะ
นะครับเป็นองค์กรหนึ่งในการที่ดูความปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคนะครับและท่านประจำจังหวัดก็มีมีอำนาจบังคับบัญชาสั่งการไปยัง นายอำเภอนะครับหรือองค์กรปกครองท้องถิ่นในการที่ดูแลในเรื่องเหล่านี้ได้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นต้องชมเชยท่านประจำจังหวัดเพชรบุรีที่ ใช้ ความสามารถที่ออกไปดูในที่เกิดเหตุไประงับการให้บริการว่ามันไม่ไม่มีความปลอดภัย
ค่ะท่านสคบเนี่ยมีกฎหมายโดยเฉพาะในการตรวจสอบกรณีเครื่องเล่นหรือว่าตัวสวนสนุกทั้งหมดไหมคะ
มันไม่มีโดยเฉพาะแต่เราคุ้มครองในเชิงสิทธิผู้บริโภค
แล้วแล้วถ้าเป็นหน่วยงานอื่นล่ะคะท่านมีกฎหมายมีหรือลักษณะการปฏิบัติทุกอย่างมีอะไรอ้างอิงเป็นตัวลายลักษณ์อักษรไหมคะ
อ่ะ ตรงตรงนี้เอ่อเราก็มีกฎหมายที่เคยคุยกันของกรมโยธาธิการและผังเมือง นะครับในพระบัญญัติควบคุมอาคารเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ว่าการติดตั้ง การติดตั้งเครื่องเล่นเนี่ยนะครับก็เหมือนเป็นการติดตั้ง การก่อสร้างขึ้นมา
อืม
นะครับมันจะต้องมีการขออนุญาตนะครับซึ่งซึ่งซานโตรี
ซันโตรินีนะคะ
ซานโตรินีพาร์คเนี่ยก็มีการขออนุญาตในส่วนตามพรบควบคุมอาคารเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นก็เป็นส่วนที่ที่เอ่อเรื่องนี้ก็มีการขออนุญาตจากองค์กรปกครองท้องถิ่นแล้ว
อืมค่ะค่ะ อืมค่ะส่วนใหญ่อำนาจของการตรวจสอบการให้อนุญาตว่าจะตั้งได้ไม่ได้หรือการควบคุมเนี่ยจะอำนาจจะอยู่กระจายเป็นของท้องถิ่นเป็นหลักปะคะ
ฮะ เอ่อขนาดเอ่อท้องถิ่นก็มีเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นที่ดูแลตามกฎหมายนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะอืมค่ะ
นะครับ
อาจารย์ชาญณรงค์ค่ะอาจารย์
ครับ
ถามก่อนเลยค่ะว่าวิศวะเนี่ยเขาไม่มีเรียนวิศวะสร้างสวนสนุกถูกไหมคะหรือมีอาจารย์
จริง จริง ๆ แล้วมันเป็นการ เป็นการดิไซน์ออกแบบ
ค่ะ
ผสมผสานกันมากกว่า
ถือถือว่าอยู่ในหมวดไหนของแขนงการเรียนคะ
อา <chuckles>
คือที่ฉันถามเพราะว่าคือไม่ใช่ประเทศเราอาจจะมีน้อยแต่ว่าก็มีอะค่ะอาจารย์
อา ครับ อ่า จริง ๆ แล้วใน ใน ในการออกแบบในเครื่องเล่นเนี่ย เราออกแบบเป็นตัว ๆ ก่อน แล้วตอนหลังค่อยมาผสมผสานเป็นชุด
ค่ะ เพราะฉะนั้นวิศวะเขาเขาเรียนกันไหมคะในในห้องเรียนก่อนอาจารย์
อ่า ในห้องเรียนคงคงไม่แต่ว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ การยึดกันเรื่องแรงการรับความมั่นคงแข็งแรงของวัสดุอันนี้เรียน
อืมอืม ค่ะ แล้วโดยปกติคนที่ออกแบบเครื่องเล่นต่างๆเนี่ยนะคะเป็นคนที่เรียนจบวิศวกรรมศาสตร์ไหมคะทั่วโลกนะคะอาจารย์ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
อ่าถ้าถ้าเป็นผู้ออกแบบนะนะส่วนใหญ่เป็นสถาปัตย์
อ๋อเหรอคะแต่ก็ต้องให้วิศวะคำนวณอีกทีป่ะคะ
ครับ ครับคำนวณอีกครั้งหนึ่งคำนวณ
ต้องเป็นแบบนั้น
ใช่ครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติจะถามว่าเอ๊ะมีสาขาที่ตรงเลยไหมไม่มีแต่ถ้าเกี่ยวข้องในการใช้งานออกแบบเพื่อให้เกิดเครื่องเล่นไหมก็ก็ทำงานร่วมกับสถาปนิก
อ่าเพราะว่าเครื่องเล่นนี้เกี่ยวข้องหลาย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 คน
ค่ะอาจารย์
เช่นอ่าถ้าเกี่ยวกับวัสดุนี่ก็วิศวกรรมวัสดุเกี่ยวข้องแล้ว ถ้าการยึดติดตั้งฐานวิศวกรรมโยธาเกี่ยวข้องแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเกี่ยวกับรอกสลิงหมุนเครื่องกลเกี่ยวข้องและวิศวกรรมเครื่องกล
โอ้
แต่ถ้าเข้าไปเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าวิศวกรรมไฟฟ้าเกี่ยวข้องแล้ว
อืม
โอ้ก็เกือบหมดแล้วนะคะ
ฮะผสมผสานกัน
นอกนอกเหนือจากรูปโฉมนมพันธุ์เท่านั้นนะคะ
ครับ <chuckles> เออ
ค่ะอาจารย์ ถามถามเหมือนที่ถามท่านเลขาจิรชัยเลยค่ะว่าเราอะ มีกฎหมายควบคุมการติดตั้งการออกแบบหรือควบคุมดูแลความปลอดภัยตรวจสอบเป็นระยะระยะที่เกี่ยวข้องกับสวนสนุกและเครื่องเล่นไหมคะในประเทศไทย
เท่าที่ยังไม่พบครับ
ยังไม่พบนะอาจารย์เพราะนักข่าวก็ไม่พบเหมือนกันว่าใช้อะไรกันอยู่ตอนนี้ ยังไม่มีใช่ไหมคะอาจารย์เอาเข้าจริงๆคือแบบคนค่ะ
แต่แต่แต่ ครับแต่ใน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 ส่วนของเขาเองเนี่ยในส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาจะมีการตรวจสอบของเขาแล้วก็มีวิศวกร ออกแบบให้นะครับเพราะนี่ในช่วงแรกๆเนี่ย ก็ก็โอเคนะใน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 การติดตั้งหรือว่าในการใช้เนี่ยผมผมเชื่อว่าอย่างอย่างดีพอใช้ในระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันต้องมีการตรวจจริงๆแล้วเครื่องเล่นพวกนี้ ควรจะ หลังจากที่ท่าน เจรชัยบอกว่ามีการตรวจประจำปีตรวจประจำเดือนสามเดือนแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยทุกต้องทุกวัน
อืม
อืม
ก่อนใช้และหลังใช้ นี่คือนี่คือเครื่องเล่น นะฮะ
อืม
ก่อนขึ้นใช้ต้องมีการตรวจทุกชนิดน็อตต่างๆขันแน่น พอเลิกใช้ก็ต้องเหมือนกัน นะฮะนี่คือนี่คือเครื่องเล่นที่ให้สู่สาธารณะให้ให้ประชาชนเล่นหรือให้ให้เข้าไปพักผ่อนคลายนะฮะ ก็ข้อควรจะมีการตรวจแบบนี้
อาจารย์คนคนที่ถ้าสมมติเราพูดดูในข่าวนะคะบอกอ่ะเดี๋ยวให้วิศวกรมาตรวจ เวลาที่พูดถึงว่าวิศวกรมาตรวจเนี่ยคือก็ตรวจเป็นอย่างๆของแต่ละแขนงวิศวกรรมศาสตร์นั้นๆใช่ไหมคะเช่นเรื่องน็อต
ใช่ครับ ครับ
การยึดติดเรื่องแรงอะไรอย่างนี้ป่ะคะเดี๋ยวอาจจะพูดไม่ถูกหมดนะคะ
ครับ ครับอ่าไฟฟ้าก็ต้องใช้อาศัยทางวิศวกรไฟฟ้า
ค่ะ เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าคือการที่วิศวกรคนเดียวเข้าไปไม่ได้แปลว่าตรวจได้ทั้งเครื่องถูกไหมคะ
ครับ
ไม่ได้สามารถว่าชันสูตรเครื่องว่ามันมันมันพร้อมแล้วหรือยังหรือว่าถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วจะคนเดียวเข้าไปแล้วก็จะบอกไม่ได้หมดหรอกว่ามันปลอดภัยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับต้องทีมครับต้องทีม
ทีม
อาจารย์
<chuckles> ต้องทีมครับ
เรียนขอยกตัวอย่างในข่าวเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่ภาพข่าวล่าสุดนะคะแต่ว่าเป็นภาพประกอบรายการนะคะ
ครับ ครับ
กรณีซันโตรินีที่ว่านี้นะคะอาจารย์สมมติข่าวบอกว่าให้วิศวกรเข้าไปตรวจสอบ ว่ามันเกิดได้ยังไงเกิดเพราะอะไร สมมติจะไปไกลกว่านั้นป้องกันได้ไหมไม่ให้มันเกิดอีกแบบนี้เนี่ยนะคะ เวลาเข้าไปเนี่ยไอ้ตรงที่มันมีปัญหาคือมันตัวยางใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ดิฉันเรียกยางขออภัยไม่รู้เรียกถูกเปล่า
ยางหรือสลิงป่ะ
อ่าค่ะ
นะฮะ
นะคะ
ยางจะเป็นยางครับ
อย่าง
แต่เวลาเข้าไปเนี่ยมันตรวจแค่ไอ้ตัวที่มันขาดไม่ได้ใช่ไหมคะถ้าเข้าไปทั้งชุดต้องตรวจหมดทุกอย่างไหมคะ
อ่าปกติแล้วเนี่ยต้องดูคุณสมบัติของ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 วัสดุนั้นก่อน
ค่ะ
นั่นคือทางด้านวิศวกรรมวัสดุเกี่ยวละ พอพอเราดูตัววัสดุว่ามีคุณสมบัติได้ตามมาตรฐานเพราะวัสดุแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วเหล็กก็ต้องมีมาตรฐาน
ค่ะ
นะครับต้องเช็คจากตรงนั้น ไล่ขึ้นมานะครับแล้วก็คิดภาพองค์องค์รวมอีกทีหนึ่ง
อืม
นะฮะ
อาจารย์ถ้าสมมติให้วิศวกรดูภาพข่าว
ครับ
ที่เกิดขึ้นล่าสุดที่ซันโตรินีเนี่ยนะคะ
ครับ
เราเราบอกได้แบบ ผิวเผินก่อนผิวเผินก่อนยังไม่ได้ตรวจละเอียดนะคะยังไม่ได้จับต้องกันเนี่ยคือพอจะบอกได้คร่าวๆด้วยสายตาไหมคะ
ถ้าถ้าถ้าให้เรามองจากด้วยสายตาปั้มเนี่ยทุกคนคิดเลย ตัวสาย
ก็คือตัวสลิง
อ่าตัวสายตัวสายจะเป็นสลิงจะเป็นตัวเป็น พี วี ซี หรือเป็นแล้วแต่ตัวนี้ต้องต้องต้องได้มาตรฐานและ มีความปลอดภัยหรือมีค่า safety factor กี่เท่า นั่นคือปกติสมมุติว่าตรงเขารับได้เท่านี้จะต้อง เหนือกว่าประมาณสิบเท่ายี่สิบเท่าแล้วแต่
ค่ะ
นะนี่คือสิ่งสำคัญก็คือค่าความปลอดภัยเนี่ยต้องมาก
ค่ะ
นะครับหลังจากที่ค่าแรงดึงได้เท่านี้แล้วเนี่ย ค่าความปลอดภัยก็ต้องมีด้วย อันนี้พอเขาดึงยืดไปปุ๊บรู้สึกยืดอยู่เฉยๆอยู่พักหนึ่งมันเกิดอิลาสติกปึ้มขาดเลย
อาจารย์ อืม
อันนี้อันนี้ต้องคิดละวัสดุนี้เกิดอะไรขึ้น <laughs>
อืม อาจารย์พอคืออันนี้มันคือมันต่างจากครั้งอื่นๆที่เคยเกิดในเมืองไทยนะคะคือมันขาดเลยอะ
ใช่
ครั้งอื่นก่อนหน้านี้ที่เคยเกิดขึ้นนะคือข้างในมันขาดบางบางส่วน
อ่า
แต่ส่วนอื่นยังยึดอยู่มันก็เลยเอียงแค่นั้นเนี่ยนะคะแต่คราวนี้ขาดขาดเลยมาทั้งเส้นเลยเนี่ยอาจารย์
ทีนี้พอเขาขาดเนี่ยนอกนอกจากดูเบื้องต้นว่าเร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 ามองเป้าไปที่ตัวนั้น ว่าวัสดุอาจจะไม่ไม่สมบูรณ์อันหนึ่งสองเขาใช้มานานหรือยัง
อืม
เขาเราเขาโดดถูกแดดถูกฝนนี่เกิดสภาพทางเคมีเปลี่ยนไปไหม
อืม
นี่ก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ นี่ถึงเราต้องต้องใช้หลายๆคนช่วยกันพิสูจน์ นะครับนอกจากเนื่องจากแรงติดตั้งถูกต้องไหม
ค่ะ
นะครับได้ศูนย์กลางไหมเสถียรไหมในนี่ตรวจหลายอย่าง
ค่ะ อืม แต่ต้องตรวจละเอียดถูกไหมอาจารย์
ครับต้องตรวจละเอียด
แล้วแล้วก็อย่างที่บอกนะคะคือเวลาตรวจคงไม่ได้ตรวจเฉพาะไอ้เจ้าตัวสายนี้เท่านั้น
ใช่
ถ้าตรวจต้องตรวจทุกอย่าง
ตัวทุกอย่างก็คือต้องต้องดูความเที่ยงตรงแล้วก็การตั้งศูนย์ให้เขาเขาได้ไหม มีมีสมมาตรไหม
อ๋อค่ะ
นะครับในในในเครื่องเล่นเนี่ยของเขาเองเนี่ยเออเขาเขาได้ศูนย์ไหมอันที่หนึ่งอันที่สองเออไอไอไอ สายเนี่ยมารับตึงอยู่ข้างเดียวหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะเราต้องต้องต้องดู
อืม
นะครับถ้าถ้า ทุกอย่างมาสมมาตรแล้วก็มาดูที่วัสดุ
อืม
นะพอดูวัสพอดูวัสดุเสร็จอ่าวัสดุถ้าได้อีกอายุของวัสดุเป็นไง นะครับมันก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกัน
ค่อยๆไต่ไปทีละขั้นทีละตอนที่เกี่ยว
ครับ กี่ขั้นเสร็จแล้วพอพอได้เสร็จแล้วไปดูที่โหลดหรือน้ำหนักที่ที่ที่บรรทุกอีก
อ๋ออืมอาจารย์คะเดี๋ยวกลับมาที่อาจารย์ใหม่เดี๋ยวขอรายละเอียดอีกทีนะคะว่าเอ๊ะถ้าสมมติไปตรวจหมวดนี้มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้มันผิดพลาดได้หรือเกิดการขาดได้
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไปตรวจหมวดอื่นมันจะเกิดแบบไหนได้บ้างแบบนี้นะคะอาจารย์เดี๋ยวเรากลับมามาที่อาจารย์วัศวัฒน์ค่ะอาจารย์คะ
ครับครับครับ
อาจารย์เป็นอุปนายก
ครับ
สมาคมผู้ตรวจสอบและบริหารความปลอดภัยอาคาร
ครับผม
เอาจริงๆเนี่ยรายการเชิญอาจารย์ถูกคนไหมคะ <laughs> เห็นกระเซ้าเล่นค่ะคือมันเป็นอาคารเหรออาจารย์เช่นเช่นเราพูดถึงสวนสนุก
ครับผม
ถ้าสมมติยิ่งกลางแจ้งอ่าถ้าในห้างหลายรู้สึกเออมันก็อยู่ในอาคารแต่เครื่องเล่นมันมันไม่ได้ถือว่าเป็นแบบนั้นเหมือนกันกับถ้าอยู่ข้างนอกค่ะอาจารย์มันเกี่ยวกับเรื่องอาคารนะคะ
อาอยู่ในอาคาร ครับ คือ คือ คือมองว่าสมาคมเองเนี่ยไม่ได้มองแค่ แค่อาคาร แต่ว่าเป็น เรื่องบริการบริหารความปลอดภัยของอาคาร
อืมค่ะ
คืออาคารถ้าเป็นตั้งอยู่เฉยๆเนี่ย คง คงมันปลอดภัยแน่ๆแหละ แต่ว่ามันมีอุปกรณ์ประกอบอย่างอื่น อย่างที่อาจารย์ชาญณรงค์บอกหรือท่านบอก
อืม ค่ะ
นะ มีอุปกรณ์เครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในการติดตั้งเองในการ ในการออกแบบตั้งแต่ทีแรกก็คงมีอาคาร แล้วก็อุปกรณ์ประกอบอาคาร นะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ส่วนหนึ่งที่ ที่ ที่อยู่ในอาคาร นะฮะ ก็คือมันอาจจะเกี่ยวเนื่องกัน
อืม
นะครับ อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ผมก็มองว่า ลักษณะที่ ที่เกิดของที่ ที่ชะอำเนี่ย มันน่าจะเกิดจากความไม่สมบูรณ์ของอุปกรณ์ ก่อนเกิดเหตุนะครับ
ค่ะ
นะครับ น่า น่าจะเป็น แน่นอนว่าการออกแบบทีแรกเนี่ย แน่นอนว่าเขาออกแบบเนี่ยโดย ลักษณะยางมันก็จะมีค่า K ค่า นิส ของมัน ในการออกแบบนะครับ ว่าจะยืดมาได้เท่าไหร่ต่อน้ำหนักเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะครับ แต่นี้มันอาจจะ ที่ที่มองจากภาพนะฮะ แต่ในที่ยังไม่ได้เคยไปดูที่ใน ในที่เกิดเหตุเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะสูญเสียตรงนั้นไป นะครับใน
ค่ะ
ใน ในเกินพิ ใน ในเกินพิกัดที่ ที่ ที่ ที่ได้ นะครับ มันถึงขาดขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อย่างที่บอกนะฮะ อุปกรณ์หรือว่าอาคารเนี่ยจะต้องมีการ maintenance นะเป็นทำ พี เอ็ม หรือว่ามีการ inspection ตลอด อย่างที่ท่านจิรชัยพูดเนี่ยว่าตัวเครื่องเล่นในประเทศไทยเนี่ย ยังไม่มีการที่ไม่มีกฎหมายที่มารองรับตัวนี้ นะถ้าเป็นเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ที่มันเป็นอันตรายที่เริ่มมีแล้วอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่น ในในเครน นะฮะในเครนที่เขายกไป
ค่ะ
ถ้าถ้าเห็นภาพคือเนี่ยเมื่อก่อนก็จะเป็นเมื่อก่อนหลายๆปีก็จะมีการตรวจสอบเรียกว่าคปเคนคปหนึ่ง นะตรวจสอบทุกปี
ค่ะ
ตอนนี้ ทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็ออกมาว่าตรวจสอบทุกไตรมาสละ ทุกสี่เดือนก็จะมี
ค่ะ
checklist ตรงนั้น นะแต่ตัวนี้เนี่ยผมยังไม่เห็น
อืม
checklist ว่าว่ามีการตรวจสอบรับรองโดย วิศวกรที่ที่ได้รับ
อืม
อำนาจหน้าที่ในการเข้ามาตรวจสอบหรือเปล่า
อืมค่ะ
นะครับในเครื่องเล่นเนี่ยตรงนี้จะยังไม่มี
ค่ะ
นะครับผมมันน่าจะต้องมีแล้วก็การการ test เนี่ยมันเครนเนี่ยมันจะมีการ test โดยปัจจุบันเนี่ยจะเป็นการ test โดย load test คือลองน้ำหนักดูว่า สมมติว่า เครนตัวนี้รับรองได้หนึ่งตัน จะต้อง test พิกัดหนึ่งตัน
อืม
เหมือนกันตัวนี้ถ้าเราจะมองในในแง่ของการแก้ไขอนาคตเนี่ยควรจะมีการตรวจสอบโดย test น้ำหนักก่อนก่อนที่จะคนเข้าไปเข้า
ค่ะ
จะเป็นอย่างนั้น
อาจารย์ อาจารย์คะถ้าสมมติเดี๋ยวเราให้ทางทีมงานนะคะลองย้อนกลับไปภาพที่เป็นคลิปข่าวนะคะอาจารย์
ครับ
อาจารย์คิดว่ามัน มันคือมันเป็นไปได้ขนาดที่มันขาดออกมาทั้งเส้นกระเด็นได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะถ้าถ้ามันมีการตรวจสอบขออภัยยังต้องตั้งคำถามแบบผู้ผู้บริหารอาจจะฟังแล้วอื้อหือตั้งคำถามโหดคือแต่มันจะเป็นได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะถ้าเขาบอกว่าเขาต้องตรวจทุกวันก่อนเปิดใช้อยู่แล้วนะคะเขาต้องตรวจประจำปีตามระยะของมันอยู่แล้ว
ครับผม อืม
คือมันจะขาดมันจะพลาดได้ขนาดหลุดมาทั้งเส้นอย่างนี้ได้เลยเหรอคะอาจารย์
คือในในลักษณะก่อนที่จะขาดก่อนที่แนวเหมือนถ้าเรา ถ้าตอนเด็กถ้าถ้าเล่นหนังสติ๊ก
ค่ะ
Angry Bird เกมเห็นไหม
อา
เป็นยางยืดอย่างนั้นเนี่ยก่อนที่อาจารย์ชนรงค์พูดเมื่อกี้เนี่ย
อืม
คือลักษณะของเส้นยางหรือ ถ้าเป็น มันเสียรูปไปแล้ว ก่อนที่จะขาดขนาดนี้
อืม
นะถ้าขาดตรงกลางนะครับไม่ได้ขาดที่ข้อนะ
อืม
ถ้าข้อเนี่ยอาจจะเป็นรอยแผลที่เราตรงข้อรอยต่อ
อืม
แต่ว่าถ้าขาดตรงกลางถ้าสมมุติว่าผมไปดูเกิดเหตุว่าขาดตรงกลางเนี่ยแน่นอนว่ามันยืดจนจนสูญสูญเสียความที่จะดึงกลับมาได้ละ
อืมค่ะ
มันเลยจุดนั้นละ มันถึงขาดออกมาอย่างนี้
ค่ะ
ครับผม
อาจารย์มันมีกรณีไหนไหมคะคือในนิยามของอุบัติเหตุคือมันก็คือสุดวิสัยจริงๆนะคะแต่ทีนี้มันมีลักษณะแบบไหนไหมคะที่
ครับ ครับผม
อืมมันแหมมันใช้คำว่าอุบัติเหตุลำบากเช่นเช่นนะคะอาจารย์สมมติถ้าขาดตรงกลางเส้นสมมติขาดตรงกลางเส้นแบบนี้เรียกอุบัติเหตุได้เหรอคะหรือเกิดจากการไม่ได้ตรวจสอบหรือยังไงคะ
ครับผม คือขาดตรงกลางเส้นนั่นแสดงว่ามันมันเลยจุด แล้วไงมันมันเกิดการล้า เกิดเลยเลยจุดที่มันจะยืดกลับมาแล้ว
ค่ะ
นะครับมันเลยจุดที่ที่ที่จะยืดกลับมาแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่า ในสภาพของวัสดุตรงนั้นนะมันไม่พร้อมใช้งานแล้ว นะถ้าถ้าถ้าดูจากภาพ
ค่ะ
ถ้าถ้าขาดลักษณะนี้นะแต่ผมยังไม่ได้เห็นภาพ
ค่ะ ไม่ไม่อันนี้เรียนตั้งตั้งคำถามเองถ้าสมมติขาดกลางเส้นไม่ได้ขาดตรงข้อต่อนะคะ
ยังไม่ได้เห็น ใช่ครับใช่ อ่าครับ
อาจารย์สมมติ เอางี้นะคะถ้าให้วิศวกรเข้าไป
ครับ
เดี๋ยวกลับมาถามอาจารย์ชนรงค์ด้วยนะคะว่าเข้าไปแล้วพอจะบอกได้เลยไหมคะว่าอย่างนี้ไม่ใช่แล้วแหละอุบัติเหตุอย่างนี้นี่คือคุณ
อ่าแน่นอน
อุปกรณ์
คุณผิดพลาดจริงๆอะ
อ่า
ในการตรวจสอบ
คือ คือการการที่ผมที่ผมพูดให้ให้เข้าสันนิษฐานไว้เนี่ยว่าจะขาดกลางเส้นไหมฮะเนี่ยมันจะต้องมีลักษณะการแตก
มันบอกได้ไหมคะ อืม
ของอุปกรณ์ตรงยางก่อน
อืม ค่ะ
ว่าเป็นลักษณะไง นะครับมันจะต้องมีมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆขาดเลยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่มันมันจะยืดระยะหนึ่งก่อนก่อนที่มันจะขาด
ค่ะ คือไปไปตรวจสอบมันจะรู้ใช่ไหมอาจารย์หรือถ้าสมมติไปขาดตรงไอ้ขั้วที่มันยึดอยู่กับตัวยึดเนี่ย
อ่าเห็นครับ ก็ทราบครับ
ก็จะบอกได้ว่าอันเนี้ยเกิดจากการไม่ตรวจสอบหรือเป็นอุบัติเหตุจริงๆ ก็สามารถจะบอกได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะอาอาจารย์ชาญณรงค์ค่ะเหมือนกันไหมคะคือมันถ้าสมมติไปตรวจสอบรายละเอียดมันสามารถบอกได้ไหมคะว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ คล้าย ๆ กัน กัน แต่ถ้าที่ผมมอง มองดูจากเหตุการณ์เนี่ยนะครับ สังเกตดูได้ทำไมมันขาดอยู่เส้นเดียว แล้วก็ขาดรุนแรงตุ๊บขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับ อ่า หนึ่ง เราต้องดูด้วยว่า มันมีค่า K อย่างที่บอกกี้เนี่ย elastic มันมีความยืดหยุ่นเนี่ยค่า factor มันกี่เท่า
ค่ะ
ผมผมผมไม่แน่ใจว่าเขาเคยอาจจะไอตอนที่เขามีการบำรุงรักษาเนี่ยไปไปไปม้วนหรือไปพับเพิ่มทำให้ระยะมันสั้นลงหรือเปล่าปกติเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้
อืม
elastic ของของของยางเนี่ยยืดเป็นหลายสิบเท่าเลยนะฮะ
ค่ะ
ยืดมากนะครับแล้วก็การโดนแดดอยู่นานๆถึงรอบเปลี่ยนหรือยัง
อืม
ขนาดลิฟต์ยังถึงรอบเขาต้องเปลี่ยนสลิงเลย
อืม ค่ะ
นะฮะถึงรอบปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนคราวนี้การตรวจตรงการตรวจสอบคุณสมบัติของยางยางตัวเนี้ยเขาทำหรือเปล่านะฮะนอกจากเขาตรวจอุปกรณ์ภาพรวมแล้วเนี่ยคุณสมบัติของยางเนี่ยถึงลิฟต์ถึงรอบเขาต้องเปลี่ยนทันที
ค่ะ อืมอืม
นะทั้งที่สลิงเนี่ยเขายังยังใช้ได้
ค่ะ
นะคือหมายความว่าค่าความปลอดภัยลดลงแล้ว
ค่ะ
ต้องเปลี่ยน
อืมค่ะ
ก็เช่นเช่นเช่นเดียวกับตัวนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะ
ตัว ตัวนี้ตั้งข้อสงสัยอะไรได้ไหมคะ สำหรับคนที่อยู่ในหมวดวิศวกรว่า อืม มัน มัน มันน่าจะ ไม่ ไม่ฟันธงแน่ๆนะคะในรายการ
ครับ
มันน่าจะอะไรบ้างไหมคะ ถ้าดูภาพแค่นี้ค่ะ ยังไม่ได้เข้าพื้นที่นะคะ
ผมไม่ได้ครับผมมองที่พัสดุตัวตัวตัวยาง
อาจารย์เกิดแบบนี้มันผิดปกติไหมคะ คือมันมาทั้งเส้นน่ะ
ถามว่าผิดปกติไหมมันน่าจะผิดปกติเพราะเนื่องจากความสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ผมใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
ไม่สมบูรณ์ของเส้นนั้น
ค่ะ
นะฮะเพราะอายุอายุของการใช้งานเนี้ยเท่าไหร่
อืม
ยางอันเนี้ย
ค่ะ
เราซื้อของเก่ามาหรือเปล่า
อืม
มีใครพูดหรือเปล่าผม